ครับเป็นตัวอย่างเคสแก้นะครับ คนไข้เคยตัดปีกจมูกมาแล้วนะครับ แต่ว่ามีปัญหาคือทรงยังไม่สวยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วปีกจมูกก็ค่อนข้างแคบดี ก็กับเมื่อเทียบกับใบหน้านะครับ ก็อาจจะยังบานอยู่เพียงเล็กน้อย แต่ปัญหาก็คือองศาของปีกไม่สวยนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับหมอดูเดิมนะครับ ก็คือตัดมาแล้วปีกยังดูบานกลางนะครับ แล้วก็ปีกตกห้อย นะครับ แล้วก็องศาสัดส่วนเนี่ยไม่ได้ แต่ว่าเรื่องแผลเป็นอะไรไม่มีนะครับ ถือว่าดี นะครับ ทีนี้การลักษณะองศาการตัดเนี่ยรูจมูกไม่สวย นะครับ ปีกยังห้อยอยู่แล้วก็ขากลางนะฮะ หมอมาดูรอยตัดเนี่ยรอยตัดเดิมเนี่ยตัดเป็นลักษณะอย่างนี้มาถึงบริเวณนี้นะครับ ทีนี้ เคสนี้หมอจะแก้ไขยังไง ก็คือหมอจะลงแผลใหม่นะครับ อาจจะยาวขึ้นมาหน่อย เรื่องแผลเป็นหมอไม่ได้กังวลอยู่แล้วเพราะปีกจมูกเนี่ยจะเป็นค่อนข้างน้อยถ้าตัดถูกเทคนิค นะครับ แล้วก็จะ ม้วนปีกขึ้นมาใหม่เกาะใหม่นะครับ แล้วยกขึ้นแคบลง นะครับ แคบลงนิดเดียวนะครับ แล้วก็ยกปีกขึ้น ทำรูจมูกให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็แก้เรื่องการลังนะครับ องศาปีกบริเวณนี้ที่ไม่สวยให้ดูละมุนตามากขึ้นนะครับ